สามสองหนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดสวัสดีครับพบกับช่องภูแมงงกสตูดิโอ นะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมก็ อี พี นี้ผมจะมาทำการสอนทำว่าวนะครับผม เป็นว่าวพลาสติกนะครับที่ผมจะมาสอนทำในวันนี้ก็จะเป็นว่าวยักษ์นะครับผมยักษ์จริงๆเลยในวันนี้ก็คือท่านผู้ชมสามารถไปติดตามได้ในคลิปที่ผมได้ปล่อยว่าวยักษ์ไปก็คือไม่ได้สอนนะตอนนั้นน่ะก็คือทำเล่นๆแล้วก็ปล่อยแล้วก็ทีเนี้ยมันสามารถสู้กับลมฝนได้ดีนะปกติว่าวยักษ์เนี่ยจะเจอถ้าเจอลมฝนแรงๆอะไรแบบนี้มันจะไม่ค่อยไหวแต่มันก็น่าไหวแหละเออเนาะเพราะว่าคนทำเก่งก็ไม่อยากจะโม้ <laughs> ก็โม้ไปแล้วเนาะเออโม้มากเลยเนาะโอเคก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มทำการทำว่าวกันเลยผมก็ได้เตรียมโครงเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมโอเคงั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมไป <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้มาประจำตำแหน่งที่ผมทำว่าวเป็นประจำนะก็จะมาบอกอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมกันก่อนหนึ่งเลยนะครับผมเราต้องมีกรรไกรนะครับที่สำคัญเนาะแล้วก็สองนะครับเราต้องมีมีอะไรเชือกนะครับผมนี่เนาะเชือกแล้วก็อย่างที่สำคัญมากที่สุดก็คือคือนี่นะครับผมโครงกลางแล้วก็โครงงอนะครับผมนี่เนาะมีสองอย่างของว่าวปักเป้านะโครงมันก็จะแบบง่ายเนาะเหลาง่ายในการเหลาโครงก็เดี๋ยวผมจะค่อยมาสอนทีหลังนะแต่อันนี้ก็คือเอาแบบพื้นๆไปก่อนก็ต้องมีประมาณนี้อ่าโครงนี่เราจะเหลายังไงก็ได้ครับแต่ขอให้โครงตรงกลางเนาะอันนี้โครงกลางมันแข็งนะครับแข็งกว่าโครงงอแล้วก็โครงงอเนี่ยก็จะต้องอ่าตรงกลางตรงกลางก็เอาหนาๆหน่อยแล้วก็ตรงโค้งก็เอาแบบอ่า เล็กๆหน่อยนะครับผมมันจะได้งอได้ดีแล้วก็อย่าออกมาสวยนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับผมเนาะก็ท่านผู้ชมก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมกันนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำเออผมลืมบอกไปต้องมีเทปด้วยด้วยดิตอนนี้เทปอยู่ไหนวะเออเทปเดี๋ยวผมจะไปหาเทปอยู่นะโอเคก็ท่านผู้ชมก็เอาเทปมาด้วยนะครับผมเป็นเทปใสเนาะก็มาแปะกับพลาสติกเนาะโอเคงั้นเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับผม ไป ก็ขั้นตอนแรกนะครับในการทำว่าวก็คือเรานะครับจะต้องทำการอ่าตัดนี่นะครับผมตัดถุงพลาสติกถ้าถุงพลาสติกนี่ก็ท่านผู้ชมสามารถไปหาซื้อกันได้นะครับผมอาจจะไปขอที่โรงงานก็ได้นะอันนี้ผมไปขอโรงงานอ่าผลิตน้ำมานะครับผมขอใส่ขวดน้ำนะผมก็เลยไปขอมาเพราะว่ามัน ใช้เป็นวัสดุในการทำว่าวได้ดีนะดีเยี่ยมเลยแหละ เพราะว่าหน้าฝนจะใช้เป็นกระดาษแก้วกระดาษอะไรไม่ได้นะครับผมไม่งั้นเละแน่นอนครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ตัดกระดาษออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็เมื่อกี้กล้องมันตัดนะโอ้ยเป็นอะไรไม่รู้เนาะพักนี้กล้องของผมนะมันน่าจะใกล้พังแล้วเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเผื่อจะมีเงินซื้อกล้องกับเขาบ้างนะครับผมเนาะก็โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาทำการอ่า เอาเทปนะครับผมนี่นะเทปที่เราเอามานี่นะแปะกันต่อเลยนะครับผมเราจะเริ่มแปะโครงตรงกลางกันก่อนนะครับเพราะว่าเราได้ตัดอ่าเป็นมุมสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผมเท่ากันทุกด้านแล้วนี่เนาะมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็หัวเนี่ยมันอ่าไม้เนี่ยโครงตรงกลางมันเล็กไปก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพับแบบนี้นะครับผมให้มันอ่าเข้าที่เข้าร่องเข้ารอยนะครับผมเอาแบบหัวแบบหัวมุมๆก็ได้นะไม่เป็นไรนะไม่ต้องเอาหัวแหลมเนาะนี่อันนี้คือสูตรผมนะเนาะมันต้านลมดีนะสูตรผมนะนี่ก็ทำตามนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมในส่วนตรงนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะในการทำว่าวก็จะมีหลักๆก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้เนาะ ก็ต่อไปนะครับก็จะเหลือมัดซุงว่าวแล้วก็ หางว่าวหางว่าวนี่ผมว่าน่าจะไม่สอนแล้วนะเพราะว่าแล้วแต่ครับผมสไตล์ใครสไตล์มันใครจะทำยังไงก็ได้หรืออาจจะเอาก้อนหินเป็นก้อนมาถ่วงก็แล้วแต่ ล้อเล่น <laughs> บ้าหรือเปล่าก้อนหินมาถ่วงมันจะไปขึ้นได้ไงเออต้องเอาเอาพอดีพอเหมาะเนาะต้องวัดด้วยว่าอ่ามันหนักไปทางซ้ายหรือว่ามันหนักไปทางขวาหรือว่ายังไงก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับผมเนาะก็มัดซุงก็ผมจะใช้เชือกเชือกไหนวะเฮ้ยเชือกหายอ๋อล้อเล่นอยู่ตรงนี้นี่หลบดีนะครับผม <laughs> เชือกก็จะเป็นเชือกเอ่อเชือกสีเขียวนะเห็นหลายคนแนะนำผมมานะครับว่าให้เอาเชือกแบบนี้พี่มันเหนียวดีเออมันน่าจะเหนียวครับแต่มือกูนี่สิจะเหนียวหรือเปล่า <laughs> เชือกแบบนี้มันชอบบาดนะที่ผมไม่ค่อยเล่นเพราะอะไรมันชอบบาดเนี่ยมันบาดนะมันคมมากนะโอเคก็งั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ว่าเราเสร็จสมบูรณ์กันเลยดีกว่านะครับผมไป
เอาเลยเอาเลย
จะตกแล้วเนี่ยไอ้ก๊อฟเอาแล้วครับท่านผู้ชมตัวนี้โอ้โหว้าวปัญญาของเราโอ้ไอ้ก๊อฟ เรียบร้อย
เออ วอยเอเหรอ
โอ้ยเอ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  ปุ่นปุ่น ปุ่นแล้วนี่นี่ข้อดีของว่าวอันนี้นะ
อืม
ว่ามันลุยได้
อีกผีกับหน่อมึง
ไอ้ก็
ฮักมึงฮักเออ
เออ เออเฮ้ยเดี๋ยวผมแน่จะต้องได้ไปทำการแปะยกใหม่แล้วเออคงฮอกเลยก็ไอ้ก็ คงฮอกเลย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับอ่าว่าวของเรา <laughs> พังไปที่เรียบร้อยก็คือว่าผมพลาดเองนะแต่ท่านผู้ชมสามารถเอาไปทำได้สูตรนี้ก็ถือว่าขึ้นดีทุกครั้งที่ผมได้ถ่ายไปนะอันนี้มันอาจพลาดเนาะเพราะว่าผมทำตกต้นไม้แล้วผมดึงลงมานะถ้าเราไม่ดึงมันก็ไม่ลงมานะเพราะว่าเมื่อกี้ลมพายุฝนมันแบบไปคนละทิศคนละทางเนาะทำให้ว่าวของเรา
เอาไปติดปวดหมอยหน่อย
อันนี้นะเออเดี๋ยวเราจะต้องไปทำการอ่าแก้
พูดมันลุย
แล้วก็แปะเทปหน่อยเพราะว่าตอนนี้ฝนตกละเปียกหมดแล้วนะนี่ดูดูดูเปียกหมดละแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการปล่อยใหม่ในอีกครั้งหน้าเนาะก็โอเค อี พี นี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกด
ร้อย
กดแชร์กดติดตามให้ช่องภูมิแมงโง๊กเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ครับผม <laughs>
คำคมคำคม
คำคม
ความรัก ก็เหมือน
กับว่าว
ยาบ้า ไม่มีเงินก็เสพติดแต่เขา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย